สวัสดีครับ วันนี้ไปซื้อเครื่อง Temp and Humidity Meter มา จะมาวัดความชื้นกับ อุณหภูมิ สเปคคร่าวๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวอย่างละเอียดผมจะเอาไปใส่ในคอมเมนต์ สเปคคร่าวๆของตัวนี้คือวัดอุณหภูมิ ได้ตั้งแต่ลบสิบ ถึง ห้าสิบ องศา C ส่วนถ้าเป็นองศา F ก็ลบสิบสี่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศา F ความแม่นยำของมันในบวกลบหนึ่ง หนึ่งองศา C ถ้าเป็น C นะฮะถ้าเป็น F ก็ บวกลบ หนึ่งจุดแปด องศา F อ่าส่วนวัดความชื้น เล้งมันอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ RH นะครับหน่วยมัน แล้วก็ ความแม่นยำมันบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ RH อ่ะมาดูวิธีการใช้งานเลย มันจะมีอยู่สามปุ่ม ไอ อันแรกเป็นโหมด ไอที่สองเป็น adjust แล้วก็อันนี้เป็น memory ใช้อะไรเอา memory ก่อนมันง่ายกว่าก็คือไอสองอันนี้เอาไว้ตั้งเวลา ส่วนไอ้นี่เอาไว้เดี๋ยวดูทำให้ดูพอกดปุ๊บ เนี่ย มันจะโชว์ค่า max ของอุณหภูมิแล้วก็ของความชื้น กดอีกทีเป็นค่า min กดอีกทีหลุดออกมา อ่าอันนี้เป็นปุ่ม Memory อ่ะต่อไปเป็นปุ่ม วิธีตั้งเวลาแล้วกัน อ่าแล้วก็ กด ปุ่มโหมดตรงนี้ แช่ทิ้งไว้ อ่าไอ้นี่ถ้าจะตั้งเวลาก็ กด กด adjust เนี่ยมันจะเดินหน้าไปอย่างเดียวนะไม่มีถอยหลังนะ ก็ต้องไล่ไปสี่ตะกี้สี่แปดสี่เก้าอ่า พอได้แล้วก็ไปด้านหน้า อันนี้จะตั้งไหมถ้าตั้งก็กด adjust ถ้าไม่ตั้งก็ไปต่อ อันนี้มันจะ ให้เราเลือกว่าเอาเป็นแบบสิบสองชั่วโมงหรือยี่สิบสี่อ่า ก็กด adjust ว่าสิบสองแล้วกันแล้วก็ไปต่อ มันก็จะให้ตั้งพศ เอ้ยคศอ่า ถ้าต้องการตั้งก็กดขึ้นไปเรื่อยๆแต่ผมไม่กดนะครับเพราะถ้ากดขึ้นไปเนี่ย กว่ามันจะมาถึงคือมันจะถอยหลังไม่ได้มันจะไปหน้าเรื่อยๆ อันนี้ผมตั้งไว้ละสองศูนย์สองสี่ก็ผ่าน อันนี้เป็นมัน แล้วก็ เป็น day ต้องการผ่านก็แค่กดอีกทีก็ออกมาละ มาอยู่ในโหมด เวลา เอามาดูวิธีตั้งเวลาแล้วกัน อันนี้เป็นเวลาปกตินะครับ กดอีกครั้งจะเป็นเวลาที่จะต้องการตั้งสังเกตอะไร สังเกตที่ว่า ถ้าเป็นเวลาที่จะตั้งมันมันจะไม่กระพริบเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นเวลาปกติมันจะกระพริบ เวลามันจะเดินทีนี้เดี๋ยวผมลองตั้งให้ดู เอาตัวสี่สิบ ตะกี้เป็นห้าสองผมจะตั้งห้าสาม อ่าเสร็จแล้วก็ อุ้ย อ่า เดี๋ยวก็รอ อู้ไม่ได้ต้องตั้งห้าสี่หลุดมาละเดี๋ยวใหม่ ปุ่มมันจะเออเออหน่อยนะ อ่ะทีนี้ก็มาดูถ้าเป็นห้าสี่เดี๋ยวเนี่ย แต่อย่าไปหวังอะไรมากนะครับเพราะว่า เสียงมันเบามากเนี่ยผมให้ดูเลย เอามาปลุกก็คงไม่ตื่นหรอก ได้ยินไหมฮะ เสียงได้ประมาณเท่านี้เองเสียงเบามาก อ่ะต้องการหยุดก็กด adjust อ้าวเล็กอย่างหนึ่งวิธีเปลี่ยน จากองศา C เป็นองศา F นะครับ ให้มาตรงนี้เอาตัวขาตั้งมันออก อึ๊บ จะอยู่ตรงนี้ หาอะไรกดเข้าไป เนี่ยก็จะเปลี่ยนจาก C เป็น F ทันทีเห็นไหมฮะ ถ้าต้องการเปลี่ยนกลับก็กดอีกครั้งหนึ่ง ชัวร์ กลับเป็น C เหมือนเดิมแล้ว อ่ะอันนี้ก็เป็นทั้งหมด วิธีตั้ง เซตค่าของตัวนี้นะเครื่องไอ้ Temp and Humidity Meter นะ ก็คงมีประมาณนี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ